หลังป่วยโควิด ท่านควรจะ หลีกเลี่ยงอะไรบ้าง 6 สิ่งต่อไปนี้ที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ อันที่ 1 ท่านอย่าไปเสพข่าวที่มันเป็นเชิงลบนะคะ ข่าวอะไรบ้างล่ะข่าวเชิงลบก็ได้แก่ข่าวที่ฆ่ากันตาย เดินขบวนฆ่ารันฟันแทงกัน คนทะเลาะกัน ภาพยนตร์หรือว่าหนังโหดๆแบบนี้ก็ไม่ควรจะดูนะคะ อันนี้คือข่าวเชิงลบนะคะ หรือว่าไปเสพข่าวเรื่องคนฆ่ากันตาย คนทำร้ายกัน แบบนี้ก็ไม่ควรจะทำนะคะ อันที่2ก็คือ ท่านควรจะงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้เราสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์นะคะ อาจจะปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง อาจจะไประรานคนอื่น อาจจะเป็นผู้แพร่เชื้อ หรืออาจจะโดนทำร้ายเอานะคะ หรืออาจจะทำให้ท่านเจ็บป่วยว่าท่านดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ก็จะดูแลตัวเองได้ลำบาก คนอื่นก็สังเกตอาการได้ยากนะคะ อันที่3ก็คือไม่ควรจะซื้อยารับประทานเอง โดยเฉพาะยาชุด ยาบำรุงอะไรที่เป็นสมุนไพรดีแสนดีแบบนี้ก็ไม่ควรจะซื้อมาทานนะคะ ควรจะทานเฉพาะยาที่แพทย์สั่งก่อนนะคะ อันที่4ก็คือ ไม่ควรจะรับประทานอาหารปิ้งย่างของมันๆของทอด หรือว่าอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัดหวานจัดเค็มจัด อาหารหมักดองอาหารที่ย่อยยากแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเรากำลังฟื้นตัว ความสามารถในการย่อยสลาย หรือว่าดูดซึมไปใช้อาจจะไม่ดีพออาจจะเกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหารต่อไปนะคะ อันที่5ก็คือท่านไม่ควรจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ชุมชนนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะได้รับเชื้อเพิ่ม เรายังร่างกายอ่อนแออยู่ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ อันที่6นะคะ ไม่ควรจะนอนดึกนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าถ้าท่านพักผ่อนให้เพียงพอร่างกายก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีเวลาที่จะฮีลลิ่งตัวเองทำให้โรคของท่านหายเร็วขึ้น อาการแทรกซ้อนของเราน้อยลงนะคะ บางคนอาจจะมีคำแนะนำเพิ่มเติม ก็เขียนมาใต้ช่องป้าปอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอา 6 สิ่งที่ผู้ป่วยหลังป่วยโควิดควรจะหลีกเลี่ยง มาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ปฏิบัติได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ